สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน เอ บี บอกเลยว่าวันนี้บอสบอยซอแอนพร้อมใจกันโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว นะครับเชิญทุกคนเชิญ เอฟ ซี ผ่านโซเชียลนะครับโดยบอสบอยซอแอนโพสต์บอกว่าเพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding and Boy เรียนเชิญร่วมงานแต่งงานของเราสองคน ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ เรียนเชิญทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งของเราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเมื่อวานแฟนคลับก็คงจะได้เห็นบรรยากาศที่บอสบอยซอแอนพาแม่แตนแม่แตนไปเสริมสวยไปทำเล็บนะครับแล้วก็ไปซื้อรองเท้าแม่ซื้อทองซื้ออะไรต่างๆเพื่อจะเตรียมให้แม่ นะครับในวันแต่งเนี่ยบอกเลยว่า ให้มีความสุขนะครับแต่แอดมินนะครับเชื่อว่านะครับความสำเร็จทุกอย่างเนี่ยคนที่เป็นแม่หรือว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยได้เห็นลูกประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็จะมีชีวิตครอบครัวที่ ถือว่ามั่นคง นะครับสำหรับบอสบอยซอแอนแอดมินเชื่อว่าแม่แตนแม่แตนก็คงจะภูมิใจแล้วก็คงจะดีใจอย่างมากนะครับที่เห็นความสำเร็จของลูกทั้งสองคนดังนั้นแอดมินก็เชื่อว่าแฟนคลับนะครับอีกหลายๆคนหลายๆแสนคนหรือว่าหลายๆล้านคนที่เป็นแฟนคลับแอนบอยก็คงจะชื่นมื่นคงจะดีใจเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว สำหรับวันที่ยี่สิบเก้านี้บอกเลยว่าเกือบจะถึงเส้นชัยเหลือเพียงแค่น้องโรเล็กเท่านั้นที่แอดมินพูด ถ้าครบจริงๆเมื่อน้องโรเล็กมาเมื่อไหร่เมื่อมีน้องมาเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคำว่า เอ บี Story ที่เราติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่ใช้คำว่า เอ บี Story ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นของความรักจนมาถึง วันที่สำคัญอีกหนึ่งวันนะครับสำคัญอีกหนึ่งวันนั้นก็คืองานมั่นงานแต่งในวันที่ ยี่สิบเก้า บอสบอยซ้อแอนก็ถือว่าทำเต็มที่นะครับพยายามที่จะให้งานนี้ออกมาดีออกมาถูกใจออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดสำหรับแฟนคลับและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกคนนะครับเอาเป็นว่ายังไงยังไงก็แสดงความยินดีแล้วก็งานนี้บอสบอยซ้อแอนก็ออกมาเชิญชวนด้วยตัวเองดังนั้นแฟนคลับท่านไหนที่ไม่ติดภารกิจถ้าสามารถนะครับที่จะไปร่วมงานได้ก็อยากจะให้เดินทางไปร่วมงานเพราะบอสบอยซ้อแอนอยากจะให้งานนี้ออกมาสนุก feel คอนเสิร์ตแล้วก็อยากจะเห็นแฟนคลับลูกบ้านนะครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆเต็มหอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันเลยนะครับ